มีรายได้ทางที่สอง บอกเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงแน่นอนถ้าลงมือทำ ถามว่ามันได้มากขนาดไหน รายได้นี้มีตั้งแต่หลักร้อยบาทไปจนถึงหลักแสนบาทต่อเดือน แต่ในแต่ละเดือนจะผันผวน อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง อย่างที่บอกว่าขึ้นกับยอดซื้อสินค้า เพราะมันไม่ใช่เงินเดือน และการสร้างทีมงานภายใต้องค์กรของคุณ ที่สำคัญไปกว่านั้น รายได้มากน้อยจะขึ้นอยู่กับแผนการตลาดด้วย ซึ่งแผนการตลาดในธุรกิจเครือข่ายจะมีหลายแบบมาก ทั้งแบบขั้นบันได แบบไบนารี แบบไฮบริด เป็นต้น และไม่ว่าอยู่บริษัทไหนก็ตามแต่ หลักการสำคัญคือการสร้างองค์กรและการดูแลทีมงาน อิสรภาพทางการเงิน เรามักได้ยินคำว่า อิสรภาพทางการเงิน กันบ่อยๆ ว่าจะทำยังไงให้มีเงินใช้โดยไม่ต้องทำงานประจำ มีอิสระในการจับจ่ายใช้สอย อยากกินอะไรก็กิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากมีบ้านหรู รถหรู ถ้าเรามีอิสระจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ ไปที่ไหนก็ได้ที่อยากไป เราจะยังทำงานที่เราทำอยู่ทุกวัน หรือใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้หรือเปล่า สิ่งต่างๆที่เราอยากได้ในชีวิต เราสามารถที่จะหาซื้อมาได้ไม่ยากถ้ามีเงิน อยากเปิดร้านอาหารของตัวเอง อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากไปเที่ยวต่างประเทศทุกปี นอนกลิ้งอยู่ที่ชายหาด อยากใช้ชีวิตอิสระไม่อยากทำงานอีกแล้ว อยากให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆ อยากดูแลครอบครัวให้อยู่สุขสบาย ทุกสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ใช้เงิน เราไม่มีทางทำได้ถ้าไม่มีเงิน นั่นหมายความว่าทำให้อิสรภาพทางการเงินสำคัญกับชีวิตของเราขึ้นมา โดยอิสรภาพทางการเงินนี้เกิดจากการที่เรานำเงินไปลงทุน ให้เงินทำงานแทนเรา จนในที่สุดเราก็จะมีรายได้ตลอดกาลโดยไม่ต้องทำงานอีกต่อไป อิสรภาพทางการเงินคืออะไร อิสรภาพทางการเงิน คือ เงินเก็บที่เราต้องเก็บให้ได้เพื่อให้เรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ โดยไม่มีข้อจำกัดว่า ต้องไปทำงานทุกวันแม้จะไม่ชอบ หรือต้องอดทนใช้ชีวิตในแบบที่ไม่อยากเป็น เมื่อเรามีอิสรภาพทางการเงิน ก็เท่ากับว่าเงินเก็บของเราช่วยหารายได้มาให้เรามากพอ เป็น Passive Income เราจะไม่ต้องคอยพะวงว่าจะมีเงินไม่พออีกต่อไป เราจะเลิกทำงานก็ได้ หรือต่อให้เราทำงานเดิมต่อไป เราก็ทำเพราะรักงานนั้น ไม่ได้ทำเพราะความจำเป็น นอกจากนี้ พอเรามีอิสรภาพทางการเงิน เราจะใช้จ่ายในด้านต่างๆ ได้คล่องขึ้น เริ่มต้นธุรกิจที่อยากทำได้ สามารถดูแลคนที่รักได้ ไม่ต้องกังวลค่ารักษายามเจ็บป่วย และยังสามารถส่งเสียให้ลูกหลานได้เรียนหนังสือดีๆ จบการศึกษาสูงๆ มีชีวิตที่สบายขึ้นได้ ธุรกิจเครือข่ายสามารถตอบโจทย์เรื่องอิสรภาพทางการเงินของคุณได้ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube